เอาละครับก็หลังจากคลิปเมื่อวานนะครับ หลังจากคลิปที่ผมขับเครื่องบินนี่ครับ นี่แล้วก็วันนี้ผมก็สัญญาว่าจะมาขับรถนี้หรือเปล่านะ นี่ อันนี้คือรถอะไร ถ้ารู้ก็คอมเมนต์มาเลย เฮ้ย สวยนี่สวยนี่ อันนี้คือสวย วันนี้นะครับผมไม่ได้จะมาขับอย่างเดียวผมจะมาสร้างเรื่องครับ สร้างปัญหา ยิงปุ้มเวอร์ ไปกินระเบิดฉันซะ เฮ้ย เฮ้ยกินระเบิดฉันซะ ผมจะเอาเงินนะครับผมจะเอาแต่เงิน คดีสองเรื่องนะครับระวังด้วยนะ ไป มาดิ ตำรวจโง่จะตำรวจโง่จะตำรวจโง่ โอ้สองเรื่องมันเยอะเกินไป ย้ายคดีมันเยอะนะ คดีมันเยอะก็ดีแล้วนะ ตำรวจมันเริ่มมา นี่มาดิมาดิ อุ้ย มันจะมา ปะทะกับพวกมันนะ มาดิ ไป มือ เฮ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย ไป กินกระบวนซะ ไป มาดิ เจ้าโง่ โง่นี่นะครับผมก็สร้างคดีเยอะนะครับ ผมอยากสร้างนะเพราะผมอยากได้เงินนะครับ ถ้าได้เงินเยอะเกินไปก็ นี่ระเบิดไปแล้วไป จะเอาเงินก่อน ผมจะเอาไม่ทันนะครับ เฮ้ย เอา โคตรแรงดูดิ เอา เฮ้ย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 อ้ออ้อ เขาจะสร้างปัญหากับผมนะครับ โอ้ยอย่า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  เอาเงิน ไม่หมด เอาเงิน คดีมันหมดสิ้นนะครับ คดียังไม่หมดนะครับ ยิงนัดหนึ่งแตกเลยนะครับ ไป กิน เอาไปกินไหม ตำรวจนี่ก็มานะ จะเอาอีกนะครับได้ ผมจะเอา ปะทะกันนะครับผมจะมาปะทะกับมันนะครับ ต้อง ไป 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 มายิงมาออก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 ไปรีบเอาเงินรีบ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 ไปรีบไปรีบไป ผมจะมา จบคลิปแค่นี้นะครับ อย่า ขอไปก่อนนะครับ รถผมจะระเบิดแล้วนะ อีกเกียน อุ้ยผมตาย ยังไม่ได้ทันเอาเงินเลย ดูดิ เฮ้ย น่ากลัวมากนะครับ ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับผมสร้างคดีเยอะเกินไป เมื่อกี้ คดีผมเต็มเลยใช่ไหมนะครับ จะไปซื้อเงินก่อน ไม่ใช่ซื้อลูกกระสุน มา เดี๋ยว เข้าเกมสิวะ รออะไรครับเข้าเกมสิ เลเวล4เลเวล2เพชรอันนี้มันต้องใช้เพชรนะครับ ขอฟรีๆก็แล้วกันนะครับทุกคนอ๋อตอนมาซื้อไม่ได้วะผมซื้อยังไม่เป็นนะครับ โอเคงั้น จบคลิปแค่นี้ก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย.